ม็อบทะลุฟ้าเล่นเกมโลกล้อมไทย จัดคาร์ม็อบสัญจรเคลื่อนไหวไปยังสถานทูตสามประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ อเมริกา และจีน เพื่อเปิดโปงให้เห็นถึงการบริหารที่ล้มเหลวของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาโควิด และการทุจริตในการจัดสรรวัคซีนค่ะ จะเห็นได้ว่าม็อบทะลุฟ้าพยายามแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้ออกมาเรียกร้องให้ม็อบที่ดินแดงคืนพื้นที่ชุมนุมปลอดภัย อย่างไรก็ตามนะคะ การเคลื่อนไหวที่มีหลายกลุ่มหลายฝ่ายแม้จะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่วิธีการและทิศทางก็ย่อมแตกต่างกันค่ะ ล่าสุดคุณเต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อ อดีตแกนนำนปช.ได้ประกาศจัดกิจกรรมคาร์ม็อบคอเอาท์ขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาพร้อมกันทั่วประเทศ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยคุณณัฐวุฒิยังไม่ได้บอกเป้าหมายนะคะ จุดนัดพบว่าจะเป็นที่ใด แต่ก็คาดการณ์กันว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ เบื้องต้นนะคะ Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนนะคะ ได้ประเมินกลุ่มที่จะมาร่วมกับคุณณัฐวุฒิในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ คุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าสมบัติทัวร์น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะมาเข้าร่วม ในฐานะที่เป็นต้นคิดในเรื่องของคาร์ม็อบ กลุ่มปทุมไม่ทน กลุ่มรังสิตพยอมเก๋า กลุ่มราษฎรนครปฐม กลุ่มแดงก้าวหน้า กลุ่มวีโว กลุ่มราษฎร แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม กลุ่มคณะไทยไม่ทน กลุ่มแท็กซี่ไทยไม่ทน กลุ่มทะลุฟ้า และกลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอกค่ะ อย่างไรก็ตามที่ต้องจับตาก็คือการเคลื่อนไหวของมวลชนในพื้นที่จังหวัดที่ไม่มีการล็อกดาวน์ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของสถานการณ์ทางการเมืองค่ะ